สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาให้น้ำผักหวาน แค มะละกอ ในท่อซีเมนต์ที่ปลูกไว้ริมสระ ข้อดีและข้อเสียของการปลูกในท่อซีเมนต์ ข้อดีทำให้เราดูแลรักษาง่าย ใส่ปุ๋ย ให้น้ำสบาย วัชพืชก็กำจัดง่าย ส่วนข้อเสียก็คือ ดินก็จะแห้งเร็ว ต้องให้น้ำถี่ขึ้น เป็นระยะนานดินก็จะแห้ง จะทำให้ต้นไม้เราเหี่ยวเฉา นี่คือแหล่งน้ำ เลี้ยงปลาด้วย ปลาที่เลี้ยงก็คือปลานิล ปลาตะเพียน และมีปลาบึกด้วย เอาไว้ทดลองครับนี่ก็จะเป็นผักหวาน และก็แค ส่วนมะละกอก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แหล่งพลังงานก็คือแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ด้วยไดโวปั๊มจุ่มนะครับ นี่คือต้นมะพร้าว มีพุทรา แล้วก็มีต้นไม้ที่เราปลูกไว้อีกมากมาย เดี๋ยวจะพาไปชม อันนี้ก็จะเป็นมะนาวปลูกในท่อ ทำไมถึงปลูกในท่อ ก็การดูแลรักษาจะได้สะดวก และก็เป็นมะนาวที่ไร้เมล็ด ก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษ และก็ค้างผักที่ทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็ลงมือปลูก กำลังเลื้อย กำลังงอกงาม แถวแรกต้นนี้ก็จะเป็นถั่วพู ใช้เชือกทำเส้นทางให้เลื้อย ตอนนี้ก็พันขึ้นมาแล้ว ข้างบนก็จะเป็นเหล็กไวเมดที่เหลือ จากการทำอยู่ที่บ้าน เอามาทำเป็นค้างผัก ก็จะปลูกผักหลายชนิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบวบหอม แล้วก็จะมีถั่วฝักยาว อันนี้ก็ถั่วพู แล้วก็บวบนะครับ แล้วก็มี น้ำเต้า ก็จะมี พืชพันธุ์หลายชนิดนะครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กิน ครับ แหล่งน้ำหน้าหนาวหน้าแล้งก็จะร่อยหรอไปนิดนึง